ไป เอฟ ซี ไปยัง
ได้แล้วครับนานแล้วครับ
<laughs> โอ้โหอะไรเนี่ยลุงจง
ก็แหมโดนปุ๋ยดีไงยาดี
โหนี่คือของจริงใช่ไหม
ของจริงฮะ
ไม่ใช่เอาอะไรมาแปะแปะไว้ตาม
ไม่ต้องไม่ต้องแปะเลยครับ
เราแหวกไปนี่ตกใจเลยนะ
มีทุกช่อ
มีนอกมีใน มีซ้ายมีขวามีหมดนะ
มีหมดอะ เนี่ยข้างในก็มีมีหมด
เนี่ย แหวกมากล้องแหวกมาข้างล่าง
เนี่ยมีหมดแล้วข้างในมีหมด
มันเอา กิ่งจะหักไหมเราดึงเยอะไปมั้ย
ไม่หักอะ
หมดอะมีหมดอะกล้องอะเด็
เนี่ย ทั้งกิ่งอ่ะกิ่งมีเป็นร้อยลูกอ่ะร้อยหลายร้อยลูกอ่ะต่อกิ่งอ่ะ
เหรอแล้วเราเอาไว้หมดเปล่า
แม่เดี๋ยวมันทำมันไม่ทันมันก็สลัดทิ้ง มันเลี้ยงไม่ไหวไง
แบบนี้เหรอที่ร่วงๆกันนะ
ใช่ใช่เนี่ยนะสลัดทิ้ง
อ๋ออันนี้คือเดี๋ยวมันจัดการของมันเองไม่เหมือนทุเรียน
ใช่ใช่ ไม่เหมือนเมื่อเราใส่ปุ๋ยปุ๊บเนี่ยอันไหนที่ว่ามันมันแพ้มันก็ปล่อยทิ้งเลย เพราะมันเยอะไงมันเยอะเกินกับที่เขาจะเลี้ยง
อืม เหรอ มันดกฝั่งเดียวเปล่าฝั่งนู้นมันดกเปล่า
ดกเหมือนกันหมดครับรอบต้นเลยครับ
นะ เอากล้องแอะวนมาดูหน่อยดิมีป่ะเนี่ยเอ้ยมีจริงนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปเนี่ย
มีหมดแล้วครับ
ไฟเลี้ยวก็มีเหมือนเขาเหรอ
เหมือนเนี้ยอันนี้เดี๋ยวมันสลัดทิ้งใส่ปุ๋ยอ่ะ
เดี๋ยวมันจัดการของมันเองนะ
ใช่ฮะมันไม่โตหรอก
ไฟเลี้ยวมีหมดนะ
เพราะลูกโตมันมี
นี่นี่สวยนะกล้องดูดิ
ใช่
โอ้โหแดดมาแล้ว
เดี๋ยวมาชัดแจ๋วเลย
หุ้ยสวยมากอ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรหกภู
<laughs>
หรือหกเม็ด
มันมีเต็มภูไงมันไม่เบี้ยวไงมันคือเหมือนเม็ดมีหลายเม็ดอ่ะ
อ๋อมีหลายเม็ด
ใช่
นี่คือดีหรือไม่ดี
อันนี้ดีฮะนี่ดีเลยฮะ
นะแบบนี้ดีนะสวยๆนะ
มันใช่ฮะตรงกลม ไม่ลูกเล็กไง
อันนี้มีเจ็ดเด้
แล้วแต่ว่าเขาจะมาเท่าไหร่ไง
เนี่ย อันนี้เจ็ดนะ
แล้วแต่จะมาเท่าไหร่ เนี่ย
เจ็ดกับหกอันไหนเดียวกัน
มองเนี่ยแต่ลองลูกยังเขายังเลี้ยงโตได้เลย
อันนั้นจะสลัดไหม
ได้หมด ไม่มันทำเลี้ยงได้ไม่สลัดอะ ทำเลี้ยงไม่ได้ก็สลัดทิ้ง มันเยอะไง ดกมาก
ดูดิ เราเปิดไปเจอหมดเลยนะ
หมดฮะ คือแทบทุกทุกต้นที่ที่พูดได้
แล้วข้างบนดูดิตกใจเลยอะ
มาแบบ มามากฮะ
คือรอบต้นเลยนะ
รอบต้นฮะ
มีครบ
เนี่ยมองเต็มเลย
แล้ว
เต็มทุกอัน
มังคุดนี่เราเรานับกันยังไงอะเอาไว้กี่ลูกหรือไงเหมือนทุเรียนไหม
ไม่ได้ไม่ได้นับฮะมันคือเขาถ้า ปุ๋ยน้อยมันก็สลัดลูกไม่โตถ้าปุ๋ยได้กินตามประมาณมันก็โตดี
เหรอ
ฉีดอาหารใส่ปุ๋ยโตดี
อืม
ถ้าไม่ใส่ไปเลยมันก็ไม่โตมันก็ลูกเล็กอ่ะ ยี่สิบลูกกิโลอ่ะ
อ๋อ อันนี้มันลูกเล็กดิ
เล็กดิ
เพราะเราเคยชั่งกันเจ็ดลูก
ใช่เจ็ดลูกโล
เจ็ดลูกกิโลนะ เอฟ ซีนะ
ใช่ใช่ สิบถ้ามันไม่ใส่ก็สิบผลลูกสิบห้าลูกกิโลอ่ะถ้าไม่ใส่ปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ
ของเราส่วนมากที่นี่ก็เจ็ดลูกโลอ่ะ
จง เอฟ ซี อยู่ทางนี้ค่ะ
เอฟ ซี
เจ็ดลูกโลอ่ะ
หันหน้า เอฟ ซี หน่อย
<laughs> เจ็ดลูกโล
เออ เล่นไปย้อมผมเป็นวัยรุ่นมาเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่หล่อยังไงเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนตอนนี้งานเยอะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในหน่อย เอฟ ซี ดูที่ว่ามันแหมหล่อต้นเดียวหรือเปล่าหรือต้นอื่นมันหล่อเปล่า
หล่อหมดทุกต้นแล้วครับของผม
นี่ข้างในนะ
รอหมดรอหมดครับ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรกระสอบของดีเราเหรอ
ก็เนี่ยผมใช้ตัวนี้เลยฮะทำดอก
อ๋อ อันเนี้ย
ใส่โปรแคป
อันนี้เราเคยมาถ่ายครั้งหนึ่ง
ใช่ฮะ รายวันก่อน
ตอนลูกน้อยๆดอกเป็นดอกเป็นไงเขาเรียก
ตอนดอกเล็กๆไงตอนดอก เป็นดอกฮะเป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้ว
พนมมือยิ้มอะไรที่เขาเรียกกันนะ
เป็นดอกตุ่มๆอ่ะ
อ๋อ
ดอกตุ่มๆอ่ะ
แล้วนี้ใส่ไปช่วงไหน
ก็ตอนทำดอกไง
อันนี้ก็ใส่ไปแล้วเหมือนกัน
แต่ไปแล้วฮะตอนทำคนหนึ่งผลหนึ่ง
แล้วนี่จะได้เวลาใส่ไปไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะใส่พึ่งนี้ให้น้ำ กำหนดใส่ได้แล้วเพราะลูกมันเริ่มโตแล้วไง
โตแล้วมันเยอะนะ
เยอะฮะผมจะต้องการใส่มันโตไง
อืม เหรอ
ลูกมันตกมากเลย
ทางดินเราแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละครับผมตอนนี้ก็ใส่สิบสองหกสอง
อืมก็คือสิงห์ใหญ่เนี่ยสิบสองหกสองเราจะใส่กี่วันครั้ง
ก็ มังคุดผมว่าสักสิบห้าวันไงแต่ลองดูอีกทีว่าสิบวันมันโตขนาดไหน
สิบห้าวัน มันโตเร็วโตช้าอ๋อ
ใช่ลองดูอีกทีว่าถ้ามันโตช้าก็สิบวันให้
ก็ดูตามหน้างานแต่หลักๆเนี่ยมันก็เหมือนทุเรียนเลย
ใช่ฮะ เหมือนกันเหมือนกัน
ก็คือสูตรเดียวกันกับทุเรียน
สูตรเดียวกันเลยครับ
ทางใบเหมือนกันไหม
เหมือนกันฮะฉีดไอนาโทแพน
ไอโทแพน
แล้วก็ผมพ่นลูกผมก็ใส่พึ่งน้อยเทอร์โบด้วย
พึ่งเทอร์โบด้วย
ใช่
แคลเซียมโบรอนต้องเข้าไหม
ใช่ฮะหนึ่งลิตรต่อพันลิตร
อ๋อก็คือ เดิมๆอ่ะสี่ห้าตัวนะเหมือนทุเรียน
เหมือนเหมือนทุเรียนนะครับผมฉีดทุเรียนมังคุดก็เหมือนกันหมด
แต่ตัวนี้ไฮไลท์นะ ใครที่ไม่เคยใช้ปุ๋ยสิงห์ใหญ่สิบสองสามสามอ่ะ
คืออันนี้มันทุเรียนเบ่งพูได้
เขาใส่ไปที่ทุเรียนแล้วเบ่งจนตกใจหมด
ใช่ฮะเขาเขาบอกทำไมมันโตเร็วเกินขนาดไง
อืม
ก็ที่แข่งขันเอออาจารย์เข็มเขาบอกทำไมมันโตผิดปกติอ่ะมันโตเร็วมากเลยเขาบอก
แปลงพี่อะไรนะที่เราไป
ทำพี่นรงค์อ่ะลงอาจารย์เข็มอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาพี่ณรงค์ที่เราไปถ่ายครั้งนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
เรากะว่าเนี่ยเดี๋ยวได้สักตันนึง
ใช่
เมื่อวานได้อะไรนะ
กลับมาได้สามตัน
สามตัน
น่าไม่น่าเขาว่ามันน่าเชื่อได้ขนาดนั้นก็มันน้ำหนักมันแบบเสมออ่ะ
เสมอแล้วเบ่งนะคู่นี้เลยนะ
ใช่แล้วมาเบ่งพูได้ใช่อันเนี้ยนี่เลยฮะ
นี่เอฟ ซี คู่เนี้ย
สิบสองหกสองอะไรเขาใส่อ่ะ
เดี๋ยวเราไปให้เจ้าของสวนพูดเองดีกว่า
สามผลมั้ง ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเราไปถ่ายให้ แต่วันนี้เราดูมังคุดก่อนโอ้ยอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใช่หมดแล้วครับ ตกทั้งต้นครับแหงนไปนี่มีแต่ลูก
โอ้
เขาบอกว่า สวนไหนไม่มีผมขับไปรถไม่ค่อยมีดอกอ่ะ มีก็มีน้อยมีส่วนน้อย
เขามีแต่ว่ามีไม่เสมอไง
ไม่ไม่เขามีไปบางต้นไงครับที่ว่า
เออทั้งทั้งทั้งบางต้นและบางกิ่งด้วยอ่ะ
ใช่ผมมีแบบทุกต้นทั้งแปลงอ่ะ นั่งแหงนไปเนี่ยทุกต้นเลย
ของ ของเขาจะมีกิ่งที่มันโดนแดดแดด
ใช่ฮะตอนนี้มีหมดตอนนี้
ข้างในเราไม่ค่อยค่อยค่อยมี
ตอนนี้มีหมดฮะมีมี
เนาะ
มีทุกต้น
โอ้ยข้างในเรามองไปนี่ไงปวดหัวแทนนะ
เต็มหมดฮะ
เนี่ยกล้อง
มีมีทุกต้นไม่ต้องกลัวแหงนไปไหนจะไม่มีต้น
แต่ว่า รุ่นเรานี่มันเขียวแล้วไง
เขียวแล้วฮะเขียวแล้ว
แต่ว่ารุ่นถ้ารุ่นเล็กกว่านี้มันจะแดงๆให้เราเห็นชัดนะ
มันคือบานไง
มันบาน
ใช่บานจะแดงก่อน
อ่ะกล้องเข้ามาใกล้อันเนี้ย
อันนี้เป็นลูกแล้ว
คือความแดงมันหายไปแล้วนี่เนี่ยนะ
หายแล้วก็เขียวอ่ะ
เนี่ยความแดงมันหายไปแล้วนะ
คือเราพ่นยามันจะเขียวแล้ว
แต่ตอนแดงใหม่ๆสวยนะ
ใช่อีกอย่างหนึ่งฮะไอ้กลีบดอกมันแดง
เออมันจะอ้าแดงเต็มโอ้สวย
กลีบดอก เขาเรียกกลีบดอกแดงกลีบดอกแดง
แต่ตอนนี้คือมันเริ่มโต
เริ่มโตฮะเริ่มเขียว
มันมันไปกลายเป็นเขียวนะ เอฟ ซีนะ
เขียวฮะถ้าอันนี้คือเขียวว่าถ้าคนไม่พ่นยามันก็จะเป็นกากไง
อ๋อ
ใช่
ไม่สวยดิ
ไม่สวยก็ตอนนี้เราทำเป็นกากมันส่งนอกไปได้ไงเขาไม่เอา
โอ้ยแต่นี่เนียนกิฟนะ
สวยขาใสใสเขียวใส
กล้องเห็นไหมกล้องกล้องดูผิวเนียนกิฟ
เขียวใสฮะเขียวใส
ยังก็กินคอลลาเจล
<laughs> เขียวใสทุกลูกเลยเนี่ยเขียวแบบเขียวใสๆเลย
โหแล้วนี่เด็ดอะไรเนี่ยว้าว
เนี่ยมันมีทุกทุกก้านไงทุกก้านอ่ะคือมันมีทุกกิ่งทุกก้านอ่ะ
เดี๋ยวสวมวิญญาณไก่เข้าสิงหน่อยว้าว
รู้เนี่ยโอ้โห คือคนงานเขาบอกมันดกจริงๆเขาว่าไปที่อื่นก็ไม่ดกอย่างนี้เขาบอก
เออเขาก็ไปฉีดมาหลายแปลงก็ไม่เจอดกแบบนี้นะ
ใช่
เอฟ ซี นะ
ไอ้คนก็คุยว่าดกจริงแต่มาดูสวนผมไม่ว่าสวนพี่ลูกลูกพี่ผมไม่ว่า
อืม
มันโคตรดกเลยเขาว่า ไม่ <laughs> ใช่ธรรมดามันโคตรดกแล้วอ่ะ
ระดับบรรจงอยู่แล้ว
อ่าโคตรดกจริง
ไม่เคยพลาดนะระดับบรรจงนะนี่ทุกต้นนะนี่แนวแหมนแหงนไป
ทุกต้นเลยครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่เราหมอกมีต้นเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายต้นเดียวแหงนไปซ้ายไฟซ้ายฝานี่มีแต่ลูก
โหนี่ เอฟ ซี มามาอีกต้นนึงอะไรเนี่ยเนี่ยเอานี่แหวกเข้าไป ว้าว
สวยจริงๆครับแบบว่าเขียวแบบว่าโอน ขึ้นลูกเลยสวยจริงๆผมชอบมันใสดีไง
ใส่กิ้งเลยนะ
มัน ใช่ฮะมันใสดีมันออกมาถือว่าอันเนี้ยมันเหมือนเราดึงทรงมายาวนะเหมือนเหมือนเหมือนเราดึงทรงเรียนนะ
เฮ้ยมังคุดมีดึงทรงด้วยเหรอ
มันออกมัน ไม่ใช่เหมือนเหมือนออกมาไม่ไม่ตุ๊ดอ่ะมันออกมา
อ๋อมันออกมามายาวนิดนึงก่อนมันไม่ได้กลมบักเลยนะอ๋อ
ใช่อันนึงแล้วมัน เออไม่กลมแบบเล็กๆอ่ะผมสังเกตแล้วทำไมเนี่ยทำไมมันเนี่ยทำไมถึงยาวเนี่ยผมบอกทำไมมันถึงยาวธรรมดาจะสั้นๆไง
อ่า
ผมก็สังเกตทำไมมันยาวทำไมมันยาวคงจะเบ่งแห่มพองมากได้มากขึ้นไง
อ่า
ผมสังเกตดูทำไมมันมันคดเรามันตูดยาวๆยาว ออกมายาวๆ
อ๋อ มีทรงนะมังคุดเราก็มีทรงนะ
ใช่ฮะมันมันเหมือนว่า
แบบ แบบนี้คือมันอยู่ในร่มไม่ค่อยโดนแสงมันก็มีใช่ไหม
มีมีมีหมดมีหมด
มันคือปกติของเขา
ปกติของเขาว่าถ้าของเรามีอาหารมีทุกอย่างที่เรา
ถ้าสมบูรณ์อะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่
นี่ดิ กล้องช้อนขึ้นไปนี่พวกนี้ไม่โดนแดดอ่ะ
ไม่โดนแดดไม่โดนแดด
มันอยู่ข้างในเนี่ย
ฮะสวยมากแล้วเขียวบ้องมันเนี่ย แขนทางไหนเนี่ยไม่มีลูกไงแขนไป
ตายแล้วข้างหลัง
โอ้โห
ตายแล้ว
ทุกต้นอ่ะ สวยมากเลยอ่ะโอ้โห เนี่ยผมสังเกต ทุกปีแต่ผมไม่เคยมันจะยืดยาวผมไม่สังเกตทำไมมังคุดเราตูด
ใช่ใช่มันมีตูดยาวๆเหมือนเหมือนทับทิมตอนตอน
ใช่ตูดยาว ใช่ใช่มันใช่ไม่ทำไมตูดมังคุดปีนี้กุดยาววะ
เล็กๆ โอ้
หรือว่ามันจะลูกใหญ่กว่าเดิมยังไงผมว่ามันจะเหมือนว่ายาวขยายข้างได้อย่างเงี้ยผมก็ยังคิด มองตั้งแต่ทำไมมังคุดเราตูดยาวยาว
มังคุดมันมีพันธุ์ไหม
มันก็พันแบบก็ปลูกทั่วไปนี่แหละ เนี่ยเนี่ย
มันมีชื่อไหมพันธุ์อะไร
ไม่มีอะไม่มีอะ
พันธุ์ซานโฮ
เนี่ยมองนะมันตูดยาวมันยาวมันไม่กลมสั้นนะ
เออ
ออกยาวๆเขียวใสสวย
ใช่ใช่มันมีมันเหมือนมีฐาน
ใช่ผมไม่ทำไมคุดปีนี้ทำไมตุด ออกทรงตุดยาวๆวะ
เดี๋ยวเราจะเบ่งให้มันแบบเป็นตาปลากระเป้าเลยนะ
นี่ไงเราเราจะผมจะใส่สิบสองหกสองดูว่า ใส่ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงไง
โอ้โห
โอ้โหผมว่ามัน
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่ไม่โดนแดดนะ
ไม่โดนแดดครับแต่เขียวสวยมากเลยมันคนเนี่ย
โอ้โห
โคตรดกเลยสวยมากๆ
อย่างนี้ต้องเอาผ้ามาเรียกอะไรเชด สวยเชด
มัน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 ใสไงมันใสทำให้
มันกิ้งเลยนะ
ใช่ฮะมันใสแบบยิ่งเลยอ่ะ
โอ้ย นี่อยู่ข้างในนี่ไม่โดนแดดนะ เอฟ ซีนะ
ครับสวยมากสวยมากแต่โคตรดก ดกไม่บีที่วิญญามันยังเลยดก มองแล้วแหงนไปกลับไปเนี่ย
อุ้ยลูกนี้ใหญ่
เนี่ยนะ
ฝั่งนี้โดนแสงหน่อยจะใหญ่นะ
ฮะโดนแดดหน่อยที่โดนแดดหน่อย
โดนแดดหน่อยสวยเลยใหญ่
เนี่ยมองเนี่ย เนี่ยผมอะ
โห
มองสังเกตมังคุดดิมันจะตูดยาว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 เนี่ย
ดกไม่ไหวเนี่ย
ยาวยาวยาว สังเกตตูดได้เลย แล้วมังคุดจะออกเสมอเนี่ย โตโตโตอะไรๆกันเลยรุ่นเดียวกันเนี่ยถ้ารุ่นแดดก็โตไปนิดหน่อย
แต่เมื่อกี้ขับรถมาในซอยบ้านเราไม่ค่อยมีใคร
ไม่มีผมไปทั่วเกียงมีมองแหงนมองไม่ค่อยมีมังคุด
ไม่มีใครทรงเหมือนเราเลยนะ
ใช่
เฮ้ย นี่กล้องมองไกลๆก็เต็มเลยนะ
เต็มฮะเต็มหมดเลยเงี้ยเต็มหมดแล้วทุกต้น
เนี่ยให้ให้กล้องดูไกลๆเห็นไหมน่ะบนต้นอ่ะ
เต็มหมดแหละ
เก็บไงไหวอ่ะ
ก็ปีนี้มันเรียกคนจะกี่คนเก็บพอธรรมดาก็หกเจ็ดคน
ทั้งหมู่บ้านไหม
<laughs> หกเจ็ดคนนะ
ป่าทุเรียนก็ใช่ย่อยนะเนี่ย เอฟ ซี เอ้ย
โอ้นี่ดกเต็มต้นเลยเนี่ย ใบน้อยเนี่ยดกโคตรดกเลย
นี่อะไรอ่ะชะนีเหรอ
หมอนนี่
หมอน
โอ้โห
ดก โหดกปวดหัวเงี้ย
ก็ต้องคนงานก็ต้องอย่างน้อยห้าหกเจ็ดคนนะมันเก็บไม่ทัน
อ๋อ เนี่ยเนี่ยเปิดเปิดให้ดูกล้อง
มันจะดำไงมันมันจะ มันจะเสียมันจะเสียของไงแต่เราไม่เก็บไม่ทัน
อะไรเนี่ย ดูดิ มีหมดนะ
มีหมดแล้ว
ทุกช่อทุกอะไรนะ
ต้นไหนที่ว่าดอกน้อยหน่อยมันจะลูกสวยมากเลยโตเร็วโตเร็วเลยแหละ
เราเดินมาในร่มๆหน่อยดิว่า มันมีทุกลูกทุกต้นจริงว่าร่มๆเนี่ย
มีหมดครับ
เออติดหมดจริงๆนี่นี่นี่ห้อยแล้วนะ
ติดหมดครับเนี่ย
อันนี้ในร่มแล้วนะห้อยตรงแนงตรงแนงอยู่เนี่ย
ไม่ล่มเลยฮะไม่มีโดนแดดเลยแหละ
ไม่โดนแดดเลยเนี่ย
โดนแดดก็กลางเที่ยงเที่ยงหน่อยเดียวกลางหัวแดดกลางหัวเดียว
อืม
ต้นไหนบ้างที่ไม่มีลูกอะลูกเท่าไซส์เดียวกันนะมองเนี่ยเนี่ยเสมอเนี่ย
เสมอเสมอ
ไซส์เดียวกันเลย
เดี๋ยวเราไปหาที่โล่งๆยืนสรุปให้ เอฟ ซี ฟังดีกว่า ตรงนี้แสงมันจะน้อยไปหน่อยนะ
แสงน้อย
แต่ว่าติดหมดนะ
ติดหมดฮะเดี๋ยวไปตรงนี้ได้เอาสว่างนี่หน่อยได้
กล้องแพนไปนี่ติดหมดนะ เนี่ยติดหมดนะกล้อง เฮ้ยลูกมันใสดีอ่ะ
ใสฮะใสถ้า ยิ่งในร่มยิ่งใสเลยแหละ ยิ่งร่มยิ่งใส
นี่ แต่ตรงนี้มันจะย้อนแสงมาหน่อยนะกล้อง
ย้อนแสง
แต่ว่า โอ้โหมันดกอ่ะ
ดกทุกต้นฮะไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าไม่ดกอ่ะ
กิ่งนี้ใบไม่ค่อยมีนะมีแต่
มีแต่ลูกอ่ะ
มีแต่ลูก
<laughs> มีแต่ลูกอย่างไร
ดูดิ นี่ใบไม่ค่อยมีอ่ะ
ถ้าไส้เขาไส้เขาเสมอเนี่ยไส้เสมอเสมอเนี่ย
เออ
ไม่มีว่านะเรามองสังเกตเลยไส้เสมอเนี่ย
สวยใสสวย
ลูกเสมอเท่ากันเลยไม่มีว่านั่นนะ
โอ้ ฝั่งนี้ใหญ่อะ
ใช่ไส้เสมอไงออกมา
กล้องไม่รู้เห็นเปล่าข้างบนอะใหญ่มาก
เนี่ยไส้เสมอเสมอกัน
สวยนะ
ใช่ ไม่โดนแดดมาก หามันบนแดดจะเขียวสวยเลยแหละมันจะใสเลยมันจะไม่ขุ่น
อันนี้ไงนี่ก็สวย
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ